หลังจากที่เพลง How You Like That ของศิลปินเกาหลีชื่อดังวง BLACKPINK นะครับได้ถูกปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างสถิติบนโลก YouTube เลยก็ว่าได้เลยครับ สถิติที่ว่านั่นคืออะไรและเราจะมาลองดูสถิติและตัวเลขของเพลงนี้กันครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เพลงนี้ได้ถูกปล่อยออกมาเมื่อประมาณตอนนี้นะฮะถ้าณตอนที่ถ่ายอยู่นะครับ1วันที่แล้วนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ด้วยซึ่งถ้าหากว่าเราดูใน YouTube ประเทศไทยตอนนี้นะครับติดหน้ามาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งณตอนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับมียอดวิวรวมทั้งหมดนะครับทั่วโลกของเพลงนี้ MV เพลงนี้ไปถึง 91,751,371 วิว และมียอดคนกดไลค์สูงถึง 6 ล้านคนเลยนะครับ แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ Trending อันดับ 1 อาจจะเป็น MV เพลง อันดับ 2 นะครับ เป็นการแสดงสดของ How You Like That ที่รายการ The Tonight Show starring Jimmy Fallon นะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเองก็ได้เชิญ BLACKPINK ออกรายการ และแน่นอนครับคว้า Trending อันดับ 2 ณตอนนี้ไปเลยครับ อันดับ 4 นะครับ เป็นเบื้องหลังการทำ MV ของเพลง How You Like That แหละครับ และรองลงมาครับ อันดับ 5 อันดับ 6 อะไร เริ่มที่จะเป็น reaction ของ MV นี้หลังจากที่แฟนคลับได้ดูและเขารู้สึกยังไงเป็นครั้งแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับผมจะใช้คอมพิวเตอร์ของผมนะครับเข้ามาดูเทรนด์ของ Google นะครับโดยวิธีการเข้านะครับผมนะครับจะเข้าไปที่เว็บไซต์ trends.google.com นะครับและตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องกับสถิติของการค้นหาบน Google นะครับเราสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้มีเรื่องไหนที่กำลังเป็นเทรนด์เป็นกระแส และถ้าในฐานะครีเอเตอร์แบบเราก็เป็นประโยชน์สำหรับการที่จะมาหาคอนเทนต์ทำนั่นเองเลยครับตอนนี้เราอยู่ในหน้า Google Trends แล้วนะครับถ้าเราจะมาดูว่าการค้นหาอะไรที่ติดอันดับนะครับเรากดแถบด้านขวา แล้วเราก็เลือกการค้นหาที่มาแรงครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะว่าตอนนี้มีการค้นหาอะไรที่กำลังมาแรงอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาของประเทศไทย อันนี้คือในพื้นที่สหรัฐอเมริกา เรากดเปลี่ยนประเทศตรงนี้นะครับเป็นประเทศที่เราต้องการเลย นี่ครับถ้าเราดูนะครับในวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าอันดับ1ครับเพลง How You Like That นะฮะมีการค้นหานะครับมากกว่า 100,000 ครั้งเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่นั้นครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะหาข่าวอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ เราก็แค่กดในตรงคำว่า how you like that เราก็จะเจอข่าวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าการค้นหาคำว่า blackpink นะครับสูงขึ้นมานะครับ มีการค้นหาสูงขึ้นมาเลย นั่นก็คือช่วงของการปล่อย MV นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ Google Trends กับเพลง How You Like That ของ BLACKPINK เลยครับ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นละสิครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า BLACKPINK สร้างสถิติบน YouTube ได้แล้วเลยครับ ใช่แล้วครับ สถิติที่ผมกำลังพูดถึงตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยอดการค้นหาอะไร แต่การที่เกี่ยวข้องกับ MV เพลงนี้วิดีโอของ MV เนี่ยมีรอบการชมนะฮะที่เป็นรอบเปิดตัวครั้งแรกเลยที่เปิดตัว MV นี้มีผู้ชมสูงที่สุดในโลกนั่นเองเลยครับ ซึ่งมีแฟนคลับนะครับให้ความสนใจและดูเพลงนี้สูงถึง 1,650,000 กว่าคนทั่วโลกเลยนะครับ เรียกได้ว่าสร้างสถิติใหม่ และแน่นอนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งตัวศิลปินและแฟนคลับนะครับที่ได้รับชมเพลงดีๆ แบบนี้ให้ความสนใจจนติดเป็นสถิติโลกแบบนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ นอกจากจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ blackpink แล้วยังจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ดีๆจาก Trends ของ Google แหละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้พร้อมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับสาระใหม่ๆเลยนะครับและดู 2 คลิปนี้ครับคลิปบนคือคลิปล่าสุดของช่องเราและคลิปล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ